ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ที่มันเข้าออกนะมันเป็นช่วงในปีประมาณตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลข่าวประมาณปี 63 64 ซึ่งช่วงนั้นก็คือคุณสามารถเนี่ยเข้าไป เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐนะครับโดยเป็น ผู้ช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยของนะครับ เลขาเป็นผู้ช่วยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มีตำแหน่งการ ทางการเมืองณขณะนั้นและมีเงินเข้าออกตอนนั้นซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาอันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมานะครับว่ามีนะครับเจ้าของบริษัท ที่ทำธุรกิจเครือข่ายทำธุรกิจขายตรงเนี่ยแหละครับแล้วก็โดนคุณสามารถเนี่ยนะครับไปข่มขู่ไปเรียกร้องแล้วตัวเองต้องจ่ายประมาณเดือนละ 30,000 เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน รวมแล้วทั้งหมดที่จ่ายออกไปให้เนี่ยประมาณ 500,000 คือมีการจ่ายทุกเดือนเดือนละ 30,000 30,000 30,000 30,000 อันนี้เป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ออกมานะแล้วก็บอกว่าคุณสามารถเองเนี่ยนะครับมีเงินเข้าออกเนี่ยนะครับเป็นหลัก100 กว่าล้านแต่ตอนนี้เช็คได้แล้วประมาณ 50 ล้านก็คือว่ามีการเป็นเหมือนกับมีการเล่นพนันนะครับมีการเล่นพนันเนี่ยเล่นได้ประมาณ10 30 ล้านเสียประมาณ50 ล้านอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่าตามข้อมูลนะครับย้ำนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ข่าวที่ออกมาเราก็มาเล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยนะครับพบว่ามีการโอนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการพนันบอล นะพนันฟุตบอลเนี่ยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับก็ข้อมูลต่างๆเราก็คงต้องรอดูนะครับและนะครับคุณสามารถเองก็ต้องดีแคร์และก็ผมก็บอกเลยครับว่า สำหรับคุณสามารถกับคุณกิตอนงค์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีข้อมูลโผล่อีก ไม่มีข้อมูลจบแค่นี้หรอกครับจะต้องมีคนที่เขาไปเรียกเงินรับเงินอะไรเงี้ยนะครับโผล่ขึ้นมาอีกเพื่อที่จะดำเนินคดีเพราะตอนนี้ก็อย่างที่บอกคุณกิตอนงค์นะครับก็อยู่ในเรือนจำแล้วถูกต้องไหมคุณสามารถเองก็อยู่ในเรือนจำแล้วอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปแล้วก็ ส่วนเรื่องของใครอีกคนหนึ่งก็คือคุณเอกสายไหมนะครับคุณเอกสายไหมเนี่ยตอนนี้ก็ถูกไอ้นี่แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาโดยเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนครับตามข้อมูลที่ออกมาตอนนี้นะครับ สวัสดีนะคะสวัสดีครับคุณณชาก็คือคุณเอกสายไหมเนี่ยตอนนี้โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ถูกต้องไหมฮะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐนะครับที่มีการไปพาดพิงถึงเนี่ยอีกหลายหน่วยงานที่กำลังจะดำเนินคดี และที่สำคัญก็คือว่านะครับทางบริษัทดิไอคอนโดยเฉพาะบอสพอเนี่ยนะครับ เรียกว่าดำเนินคดีกับคุณเอกสายไหมเนี่ยอีกหลายคดีแน่นอนนะครับจะมีการดำเนินคดีจะรวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าการที่คุณเอกสายไหมเนี่ยเองนะครับ มีการแถลงข่าวในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของ เทวดานะครับเทวดาดิไอคอนนะครับที่ดิไอคอนต้องจ่ายเงินให้กับเทวดาเนี่ยหลักหมื่นล้านแล้วก็เรื่องของ คริปโตนะครับคริปโตที่ 8,000 ล้านอ่ะอันเนี้ยมันทำให้บริษัทเสียหายทำให้บริษัทนี่ก็ทางบอสพลอยเองเนี่ยนะครับก็สั่งทนายนะครับรวบรวมทั้งหมดพยานหลักฐานรวมหมดอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วดำเนินคดีทุกอย่างดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอันนี้ก็คงจะต้องเรียกว่าก็คงต้องรอดูกันนะครับสำหรับคุณเอกสายไหมนะครับและก็ล่าสุดนี้วันนี้นะครับคุณทนายวิทูลเก่งงานนะครับตามที่เราทราบทนายวิทูลเก่งงานเนี่ยก็มีการมาไลฟ์สดและมีการมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปที่ปปช.เราก็เอ๊ะไปที่ปปช.ยังไงแต่ ต้นคลิปน่ะก็มีการพูดระบายถึงความรู้สึกของตัวเองอะไรของตัวเองเกี่ยวกับการทำงานของ DSI ที่ไม่ตรงไปตรงมาความบริสุทธิ์ใจของ DSI นะครับ ข้อมูลชัดเจนดีครับขอบคุณมากครับ นะครับเรื่องของว่าไปที่นะครับก็มีความรู้สึกนะครับก็มีการออกเราก็เดากันว่าเอ้ยน่าจะไปดำเนินการกับ DSI แต่ล่าสุดนี้ข่าวที่ออกมาไม่ได้ไปดำเนินกับคดีกับ DSI นะครับแต่ไปดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่นะครับของ กระทรวงการคลังนะครับ ไปดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังนะครับก็เหตุผลที่ไปดำเนินคดีอันเนี้ยนะครับเป็นเพราะว่า มันมีข้อมูลที่ออกมาที่ผมก็ทำคลิปออกมาแล้วก็มีคำถามว่าเอ้ยช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่า ทำไมนะครับบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับ 480% เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะอย่างนี้ครับคือต้องบอกก่อนว่านะครับ ตามข้อมูลที่เราทราบถูกต้องไหมฮะว่าวันนี้นะครับทาง DSI เนี่ยแจ้งข้อหาบอสดิไอคอนเพิ่มในข้อหาเรื่องของการพรกนะครับ กู้เงินพรกฉ้อโกงประชาชนหรือเอาง่ายๆเราเรียกสั้นๆให้กันแบบเข้าใจง่ายคือแชร์ลูกโซ่ครับ กับพรบนะครับกับผิดพรบขายตรงในปีพ.ศ. 2545 มาตรา 19 กับมาตรา 20 อันนี้คือที่ DSI แจ้งไม่เกี่ยวกับที่เจ้าหน้าที่แจ้งเราก็มีความสงสัยกันว่าเอ๊ะทำไม DSI แจ้งตรงนี้เอาข้อมูลจากไหนมา ทำไมถึงได้ไปแจ้งแชร์ลูกโซ่และมีพฤติการไหนอะไรยังไงซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีคำถามออกมาตอนนั้นก็คือมีข้อมูลออกมาว่ามีการแจ้งบอกว่าบริษัทดิไอคอนนะบริษัทดิไอคอนเนี่ย จ่ายผลตอบแทนเนี่ยประมาณ 480% เราก็เอ๊ะมัน 480% ยังไงอะไรแบบไหนซึ่งแน่นอนครับตามข้อมูลที่ออกมาวันนี้นะครับวันนี้นะครับ คุณวิทูลเก่งงานเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ปปช.นะครับเดินทางไปที่ปปช.เอาเอกสารเนี่ยไปที่ปปช.แล้วไปดำเนินคดีสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุพจน์ ไปดำเนินคดีนะครับไปดำเนินคดีนะครับ เรียกว่านะครับสำนักงานนะครับไม่ได้ดำเนินคดีบุคคลนะครับดำเนินคดีคณะทำงานนะครับของนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังก็คือเจ้าหน้าที่นะครับที่มาให้ข้อมูลกับ DSI นะครับให้ข้อมูลกับ DSI ว่า ดิไอคอนเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่อย่างไรถึงได้ถูกดำเนินคดีนะครับไปดำเนินคดีนะครับในข้อหาก็คือให้การเท็จ นะครับแล้วก็การแกล้งนะครับให้บริษัท DSI ได้ โดนคดีอาญานะครับไปก็คือไปนะครับดำเนินคดีกล่าวหานะครับกับปปช.ซึ่งแน่นอนครับว่าการไปดำเนินคดีกับปปช.กับไปไอ้นี่กับปปช.อันนี้มันถอนไม่ได้อยู่แล้วอะไรไม่ได้มันก็ต้องดำเนินการไปนะครับกับสำนักงานนะครับกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังนะครับเนื่องจากว่าหน่วยงานนี้เป็นคณะทำงานที่ให้ข้อมูลกับ DSI จน DSI ตั้งข้อหานะครับเรื่องของแชร์ลูกโซ่ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าทำไมมันถึงได้ว่า สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณสิริการเรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะเอาแล้วทำไม ข้อมูลอย่างไหนเหรอมันถึงจะเข้าคุณฟังนะครับใครที่ทำบริษัทดิไอคอนอยู่ใครที่ทำบริษัทดิไอคอนอยู่นะลืมนะครับการทำธุรกิจดิไอคอนก่อนนะครับลืมก่อนนะลืมให้หมดเลยลืมให้หมดเลยลืมการทำงานของดิไอคอนก่อนลืมวิธีการจ่ายเงินของดิไอคอนลืมสินค้าของดิไอคอนก่อนนะครับแล้วฟังว่าข้อมูลอันเนี้ยถ้าคุณได้ยินแบบเนี้ยคุณคิดว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม แต่ถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลของดิไอคอนนะแล้วคุณฟังอย่างนี้ด้านเดียวฝั่งเดียวคุณคิดว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ไหมก็คือว่าทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยให้ข้อมูลนะครับกับ DSI ว่า นะครับ บริษัทนะครับ dealer Get Dealer เนี่ยของดิไอคอนเนี่ยนะครับ คือการที่ dealer เนี่ยซื้อสินค้าประมาณ 250,000 นะครับหลังจากที่ซื้อสินค้า 250,000 แล้วเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนนะฟังดีๆนะครับซื้อสินค้า 250,000 หลังจากนั้นคุณเนี่ยตัวคุณเป็น dealer แล้วคุณไปแนะนำ dealer นะครับคุณไปแนะนำ dealer ปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ค่าตอบแทนจากการแนะนำ dealer เนี่ย 10,000 บาท ทุกเดือน ทุกเดือนเลยนะ ทุกเดือนเลยคุณจะได้รับเนี่ยนะครับ 10,000 บาททุกเดือนเนี่ยเท่ากับว่าวันนี้นะครับ ดิไอคอนเนี่ยจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ที่ 4% ก็คือ 250,000 นะครับจ่าย 10,000 บาทเนี่ยแสดงว่า 4% ปีหนึ่งเนี่ยนะครับปีหนึ่งเท่ากับดิไอคอนจ่ายผลประโยชน์ตอบแทน 48% นะครับ 48% เกินฝันที่กฎหมายกำหนดนะครับปีหนึ่งบอกว่าจ่ายทุกเดือนนะก็คือ1ก็คือคุณเป็น dealer เนี่ย 250,000 ไปแนะนำ 250,000 แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้เดือนละหมื่นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเท่ากับเขาจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนเดือนละ 4% ปีหนึ่งก็ 48% แต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณแนะนำเนี่ย5 dealer นะ5 dealer เนี่ยก็คือ5คนเนี่ยคุณแนะนำ dealer 5คนเนี่ยนะครับคุณจะได้ผลตอบแทนเนี่ยเดือนละหมื่นเนี่ยจำนวน5คนเท่ากับว่าคุณเนี่ยนะครับ จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนปีหนึ่งเนี่ย 480% นี่คือข้อมูล จากนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังให้ข้อมูลกับ DSI ถ้าคุณฟังอย่างนี้มันคือแชร์ลูกโซ่ไหม ถ้าฟังอย่างเงี้ยคุณยังไม่เรายังไม่พูดถึงธุรกิจของ ดิไอคอนก่อนนะเราฟังแค่เนี้ย นะ DSI ฟังแค่เนี้ยแชร์ลูกโซ่ไหม ฟังแค่นี้แชร์ลูกโซ่ไหมนะครับก็คือเฮ้ยมาซื้อสินค้า 250,000 แล้วจะได้ทุกเดือนเดือนละหมื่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 นใช่ถูกต้องไหมใช่ถูกต้องไหมทุกคนบอกใช่หมดเลย ถ้าฟังแบบนี้คือใช่หมดเลย โหแบบนี้นะครับก็รวยตายสิพิวัตรก็นี่แหละครับอันนี้คือข้อมูลนะครับที่นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยไปให้กับ DSI เมื่อไปให้กับ DSI ปุ๊บ DSI ก็เลยแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ไง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ DSI แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่เพราะนะครับมีเหตุผลอันควรเชื่อได้ว่า โดยนะครับ DSI ก็บอกว่าก็เศรษฐกิจการคลังเขาบอกมาแบบนี้มันเข้าเงื่อนไขไงก็เลยแจ้ง